ต้องบอกก่อนนะเจ้าของรถเนี่ยไม่เคยแต่งรถปกติใช้แต่รถเดิมๆมาตลอดทำไมคันนี้ถึงเป็น CRV เบอร์ต้นในไทยครับชุดพวกนี้จะมาจากนอกหมดเลยรถที่โหลดลงองศามันจะเริ่มติดลบมากยิ่งขึ้นมันเหมือนคนเดินขาเป็ด feeling เมื่อติดตั้งโช้คไปแล้วเนี่ยแข็งขึ้นกว่ารถเดิมแน่นอนอยู่ประมาณ 10-15% ความเร็วสูงไม่ต้องพูดถึงครับแต่มาได้ความปลอดภัยในความเร็วเดินทางไกลมันแน่นอนแหละคุณมองเรื่องความสวยงามมาเป็นหลักแต่สิ่งที่มันสำคัญที่ผมพูดในทุกคลิปเบรกดีมากของดีมีแบรนด์ทั้งนั้นเลยในรถคันนี้ เริ่มต้นปี 68 ด้วยความยิ่งใหญ่สุดอลังการครับกับ Honda CRV Gen 6 คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับเป็นตัว RS eHEV ขับเคลื่อน 4 ล้อครับผม ต้องบอกเลยว่าถ้าในบรรดา CRV Gen 6 ครับคันนี้ต้องอยู่ในเบอร์ต้นในไทยแน่นอนครับเดี๋ยวไปดูของแต่งกันครับว่าทำไมคันนี้ถึงเป็น CRV เบอร์ต้นในไทยครับไปดูเลยครับเริ่มที่ตัวล้อก่อนเลยครับผม Red Force Model AF06 ครับเป็นล้อ Force 2 ชิ้น สเปคขอบ 20 กว้าง 9 นิ้ว Offset 38 PCD เป็น 5 รู120 ยางครับเลือกใช้ยางเงียบนุ่มคอมฟอร์ตครับ Toyota C2S 255 45 20 ทั้ง 4 ล้อครับช่วงล่างครับใช้ชุดโช้ค RSR Base I Made in Japan ครับโช้คตัวนี้นะครับเป็นระบบ monotube ปรับ 36 ระดับครับอุปกรณ์เสริมสำหรับรถ CRV Gen 6 ที่โหลดเยอะๆนะครับปรับ camber ล้อหลังนะครับรถ CRV นะฮะหรือว่ารถ Honda หลายๆรุ่นที่เป็นช่วงล่างอิสระนะครับช่วงล่างหลังเนี่ยเวลาโหลดเนี่ย camber จะติดค่าเป็น camber ลบนะครับทำให้กินยางด้านในนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้ก็เลยต้องใส่ปรับ camber ล้อหลังจากฮาร์เลย์เพื่อปรับองศาของล้อหลังลดการกินยางครับผมล้อยางโช้คไปแล้วนะครับเบรกลืมไม่ได้ครับเบรกเดิมก็ว่าดีแต่เปลี่ยนใหม่ย่อมดีกว่าเดิมครับคันนี้เลือกใช้เบรกแท้เบิกใหม่เต็มระบบครับ Brembo GT ครบเซ็ต full set ครับด้านหน้าจะเป็นขนาดคลิปเปอร์แบบ 6 pot จาน 380 มิลหลังจะเป็น 4 pot จาน 380 มิลพร้อมเบรกมือไฟฟ้าตรงรุ่นครบเซ็ตจานจะเป็นจานลาย Type 3อุปกรณ์มาครบเซ็ตสายถักขาตรงรุ่นขันน็อตร้อยน็อตใส่ได้เลยอยากดูต่อแล้วใช่ไหมครับว่ารถคันนี้จะหล่อแค่ไหนและราคาเท่าไหร่บ้าง อย่าลืมครับเข้ามาถึงตอนนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน JS Racing Wheel ด้วยครับไปดูกันต่อเลยครับ
I got my eyes on the prize and I won't look away. Got no distractions inside. Looking up at clear skies, I think I'm gonna stay. Nothing ever felt this right. Ooh. Watch out, I'm coming up. Watch out, I'm coming up, brushing off my shoulders. You know I'm getting closer. Watch out.
ตอนนี้เราก็ประกอบติดตั้งโช้คแล้วก็ระบบเบรกเข้าไปในตัวรถ CRV เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ตัวโช้คนะครับ RSR Base I ตัวนี้ก็จะโหลดเริ่มต้นอยู่ 15 มิลถึง 40 มิลลิเมตรก็อยู่ประมาณโหลดมากถึง 2 นิ้วแหละ แต่คันนี้จะโหลดประมาณแค่ 1 นิ้ว เน้นใช้งาน ส่วนในชุดเบรกหน้านะครับจะเป็นจาน Type 3ข้อดีของจานลาย Type 3ที่ยอดนิยม ตัวจานมีความหนาแน่นสูงทนมากใช้งานได้ยาวนานมากคาลิเปอร์จะเป็น Brembo GT Brembo GT เนี่ยจะมีสีเหลืองกับสีแดงให้เลือกนะครับ ตัวนี้จะเป็นแท้เบิกใหม่จากทาง Brembo เลย ส่วนตัวขาของรถ CRV ทั้งหน้าและหลังนะครับ จะเป็นขาที่ต้องมาขึ้น CNC ในเมืองไทย แต่พวกชุดพวกนี้จะมาจากนอกหมดเลย ชุดจานคาลิเปอร์ผ้าเบรกด้วย ด้านหลัง 4 pot จาน 380 มิลเช่นเดียวกัน เบรกมือไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ ขาก็จะเป็นขาขึ้น CNC ในบ้านเรานะครับ จะเป็นตรงรุ่นนะ ขันน็อตลอยน็อตใส่ได้เลย แล้วก็จะมีสายถักทั้งหน้าและหลังเลย อธิบายขยายความก่อน สายเบรกทั่วไปเนี่ยจะเป็นสายแบบยางนะครับ เวลาเจอแรงดันในการเบรกเนี่ยสายมันจะขยับตัวได้ แต่เป็นสายถักทนแรงดันสูงเนี่ยมันจะเป็นสายยางก็จริงแต่มันจะมีโลหะหุ้มอยู่นะครับเพื่อไม่ให้ในสายขยายตัว ซึ่งจะทำให้แรงดันคงที่และสม่ำเสมอเวลาเบรกมันทำให้น้ำหนักเบรกค่อนข้างดี ในชุดเบรก Racing แบบนี้ก็จะมีในชุดมาให้ด้วยนะครับช่วงล่างด้านหลังนะครับ RSR Base I นะครับติดตั้งที่เรียบร้อยนะครับโช้คก็เป็นแบบ Upside Down ด้านที่เห็นนะฮะตัวนี้จะเป็นชุดปรับ camber ล้อหลังนะครับ camber ก็จะตั้งตรงขึ้นไม่กินยางนะครับเพราะว่ารถที่โหลดลงองศามันจะเริ่มติดลบมากยิ่งขึ้น มันเหมือนคนเดินขาเป็ดกินยางด้านในนะครับ Honda ช่วงล่างอิสระจะเป็นแบบนี้ทุกรุ่นเลยนะครับพอโหลดเยอะๆควรใส่ปรับ camber ครับคันนี้ก็ติดตั้งครบชุดฮะโอเคน็อตด้วยคันนี้น็อตนะครับ น็อตล้อเนี่ยจะเป็นน็อตแบรนด์ M1 นะครับเป็นไทเทเนียมเห็นไหมครับเป็นขนาดเกลียว 1.5 M14 นะครับตัวน็อตเขาจะเป็นตัวใหญ่นะใน CRV ตัว Gen 6 เครื่องยนต์ไฮบริดเดี๋ยว เราเตรียมติดตั้งตัวล้อ Red Force AF06 ชุดนี้สีดำด้านขอบดำเงาโหสวยจริงๆ ชุดนี้หล่อมากนะฮะเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปในตัวรถเดี๋ยวเรา ไปลองขับลอง test กันแล้วไปดูความหล่อแบบเต็มรูปแบบกันครับ
I got my eyes on the prize and I won't look away. Got no distractions inside. Looking up at clear skies, I think I'm gonna stay. Nothing ever felt this right. Ooh. Your kingdom, your will be done.
I set my eyes on you first, and only for what I need I ask of you.
เสร็จสมบูรณ์ครบถ้วนกับ Honda CRV Gen 6 อันนี้สุดยอดจริง ๆ ครับ ต้องบอกก่อนนะเจ้าของรถเนี่ยไม่เคยแต่งรถปกติใช้แต่รถเดิมๆมาตลอด เหตุผลที่ลูกค้าอยากแต่งรถเพราะว่าอยากปรับเปลี่ยนให้มันดูสวยโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น อยากมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง เจ้าของรถเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขนมขบเคี้ยว ขนมปังปี๊บชื่อร้านบิ๊กโสภาเจริญอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีครับซึ่งวางใจขับรถจากสุพรรณมาอุดหนุนเราถึงบางบัวทองนนทบุรีครับขอบคุณเจ้าของรถท่านนี้มากๆครับ มาดูครับของแต่งที่พูดไปเมื่อตอนต้นคลิปครับเมื่อใส่ไปแล้วเนี่ยมันดีอย่างไร หรือมันแค่สวยอย่างเดียวครับ ตัวล้อก่อนเลยครับ Red Force AF06 เป็นล้อ forged 2 ชิ้นที่ประกอบด้วยหน้าก้านแล้วก็ท้องล้อเข้าด้วยกัน มันทำให้ดูมีมิติที่ดูลึก ดูคม ดูสวยกว่าล้อ monoblock อยู่แล้ว ตัวล้อนะครับสีดำด้านขอบดำเงาเนี่ยให้อารมณ์ที่ดูดุดันรถดำล้อดำมันลงตัวครับด้วยลายก้านของล้อผสมผสานการดีไซน์ของตัวล้อสวยงาม และมาใส่กับตัวรถ CRV Gen 6 ที่มีความสวยโดยพื้นฐานอยู่แล้ว มันยิ่งเติมเต็มให้รถคันนี้สวยมากยิ่งขึ้นครับยางครับเลือกใช้ยาง Toyota C2S เป็นยางเงียบนุ่ม comfort เน้นการขับขี่ที่มีเสียงรบกวนที่ต่ำขับสบายนะครับเป็นยาง Made in Japan ตัวนี้ ขนาด series size พอเหมาะพอควรเหมาะสมกับรถ Honda CRV Gen 6 ครับยางตัวนี้ยังทำหน้าที่ยึดเกาะถนนได้ดีทั้งถนนแห้งและถนนเปียกเป็นยางที่ใช้ได้ทุกฤดู ช่วงล่างครับ ISR Base I ครับคันนี้ก็โหลดลงอยู่ 1 นิ้วไม่เตี้ยมาก Feeling เมื่อติดตั้งโช้คไปแล้วเนี่ยแข็งขึ้นกว่ารถเดิมแน่นอนอยู่ประมาณ 10-15% แต่มันไม่ได้แข็งแบบกระเด้งกระดอนกระด้าง มันมาในอารมณ์ firm กระชับ smooth ขับขี่แล้วรู้สึกมันมั่นใจ การเกาะถนนรถเนี่ยมันดีขึ้นเยอะการเอียงตัวในยามเข้าโค้งหรือหักหลบโยกแซงสามารถทำได้กระชับว่องไวมากยิ่งขึ้น คมมากยิ่งขึ้นบังคับควบคุมดีขึ้นเกาะถนนมากยิ่งขึ้นครับความเร็วสูงไม่ต้องพูดถึงครับคุณขับแล้วคุณรู้สึกว่ารถคันนี้มันปลอดภัยมั่นใจจริงๆ ซึ่งมองแล้วว่าแลกกับ feeling ที่แข็งขึ้นกว่ารถเดิมเล็กน้อยในช่วงความเร็วต่ำความเร็วกลางแต่มาได้ความปลอดภัยในความเร็วเดินทางไกลและยามที่ต้องใช้ประสิทธิภาพความปลอดภัยโช้คชุดนี้ตอบโจทย์ครับคันนี้ยังมีติดตั้งปรับ camber ล้อหลังจากฮัตเลสก็มุมล้อตั้งตรงขึ้นไม่กินยางระบบเบรกครับคันนี้อย่างที่บอกครับคันนี้เลือกใช้เบรกแท้ Brembo GT สีแดงสวยงามนะครับลูกค้าบอกว่าอยากให้ดูโดดเด่นแล้วมองนานๆมันไม่ดูน่าเบื่อแน่นอนครับใส่ไปแล้วเนี่ยสวยเด่นสีแดงมาแต่ไกลรถดำล้อดำได้เบรกแดงโอ้โหโดดเด่นครับรถดูน่ามองมากยิ่งขึ้นครับ Brembo GT ตัวนี้มาในขนาดจาน 380 มิลนะหน้าหลังเลยเป็นจาน Type 3หน้า 6 pot หลัง 4 pot เบรกมือไฟฟ้าครบชุดครับเบรกเนี่ยเมื่อติดตั้งไปแล้วเนี่ยมันแน่นอนแหละคนมองเรื่องความสวยงามมาเป็นหลักแต่สิ่งที่มันสำคัญที่ผมพูดในทุกคลิปคือระยะเบรกมันสั้นลงอย่างเห็นได้ชัด มาก เบรกดีมาก ความเร็วสูงๆนั่งน้ำหนักมาเยอะๆ เบรกนี่มันมั่นใจขึ้นเยอะเลยครับ ตอบโจทย์ครับ แล้วก็ได้ทั้งความสวยได้แบรนด์คุณภาพและได้ประสิทธิภาพความปลอดภัยด้วยน็อตล้อ M1 เพิ่มความสวยงามรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเข้าไปที่ดุมล้อสวยงามครบถ้วนนะ กับ CRV Gen 6 คันนี้แต่งครบถ้วนไม่ได้มากไม่ได้น้อยจนเกินไปอยู่ในพิกัดที่ใช้งานได้จริง และดูสวยลงตัวกลมกล่อมด้วยของดีมีแบรนด์ทั้งนั้นเลยในรถคันนี้ โอ้ตอบโจทย์ครับ โดยรวมแล้วผมชอบรถคันนี้มากขับดีด้วยนะฮะเนี่ยที่ผมขับอยู่ผมรู้สึกว่ามีความสุขกับการได้ขับขี่รถคันนี้จริงๆเพราะเป็นแนวทางนะ CRV เราทำไปเยอะจริงๆนะครับมีหลายแบบหลายแนวหลายงบประมาณนะครับมาเลยอยากได้แบบไหนบอกเรานะครับต้องการแบบไหนตั้งงบไว้เท่าไหร่พูดคุยกันนะครับ JS Racing Wheel ครับบางบัวทองนนทบุรีครับยังไงคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
You set the captives free, and through your tears and your blood, I can see that nothing here but you helps me breathe. Help me breathe. Yeah, I know this ain't my home, and I know it'll all be gone before too long. While the battle's almost done.